3 ทุ่มพี่น้อง 3 ทุ่มพระอาทิตย์ยังอยู่เทิงฟ้าอยู่เลย ได้เวลาเลิกงานกลับบ้านแล้วจ้า
ช่วงนี้พระอาทิตย์กะสิตกดินช้าเด้อค่ะพี่น้อง 3 ทุ่มเดี๋ยวนี้ค่ะ 3 ทุ่ม 5 นาที ดูพระอาทิตย์ยังอยู่บนฟ้า อันมันเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะ ช่วงนี้เป็นเดือนมิถุนาเนาะ มันก็จะสว่างถึงโน่นละพี่น้อง ถึง 4 ทุ่ม 5 ทุ่มโน่นแหละค่ะ แล้วก็กลางนี่แหละ กลางวันที่ 20 21 22 23 ประมาณเนี้ย มันจะเป็นพระอาทิตย์เที่ยงคืนพี่น้อง มันจะไม่มืดอะ ถ้าอยู่ทางเหนือสวีเดนเขาจะไม่มืดเลยตลอดทั้งคืนสว่างเลย แต่ที่นี่ก็จะมืดอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ เที่ยงคืนถึงตี 2 ตี 2ก็เริ่มสว่างแล้ว ช่วงนี้ก็จะเป็นอะไรที่สวยงาม มันน่าอยู่มากมายเลยพี่น้อง ช่วงนี้อากาศมันแจ่ม แล้วก็ฟ้ามันบ่มืดแหมจ้ะ แล้วมันก็อากาศเย็นพอดี บ่ได้ร้อน เป็นหน้าร้อนเขา แต่ก็หน้าหนาวบ้านเฮาจ้ะ ประมาณนี้ล่ะจ้า อันอากาศแบบนี้ตลอดทั้งปีพี่น้อง คือสิเป็นตาอยู่คัก เนี่ย มึงเนี่ยสว่าง คือกลางวันเลยจ้ะ เวลานอนเฮาก็ปิดผ้าม่านกันแสงเนาะ เนี่ยเบิ่งเนี่ยพี่น้อง ตะเว็นยังสูงๆอยู่ใน 3 ทุ่ม อีกหน่อยก็สิสูงกว่านี้พี่น้อง มันก็สิอยู่จั่งซี้ประมาณ 3 เดือนจ้ะ เดี๋ยวก็สิเริ่มมืด เริ่มมืด เริ่มมืด <laughs> ช่วงนี้รีบตักตวง คนก็เลยพักร้อนหลายช่วงนี้พี่น้อง คนทำงานน่ะ เขาเจ้าสิหยุดเนาะ พักร้อน พวกพนักงานประจำอะ ก็สิ พวกที่เพิ่นเฮ็ดงานเสริม เฮ็ดงานเป็น เขาเอิ้นหยัง วิคอเรีย เป็น เขาเอิ้นหยัง เป็นอันพาร์ทไทม์น่ะ เขาเจ้าก็สิมีงานเฮ็ดหลายช่วงหน้าร้อนจ้ะ พวกยายพรจั่งซี้ก็สิหยุดพักร้อนเนาะ ยายพรก็พักร้อน 3 อาทิตย์จ้ะ วันที่ 25 นี่ล่ะ ยายพรพักร้อนฮอด 15 กรกฎา พวกที่เขาเจ้าเฮ็ดงานอันพาร์ทไทม์เขาเจ้าก็สิได้งานทำช่วงนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าคนที่เป็นพนักงานประจำเขาเจ้าก็สิเอาวันหยุดออกช่วงหน้าร้อน ก็คืออยากไปไสก็ไปกับอากาศดีๆจั่งซี้เนาะจ้ะ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวพี่น้อง 3 ทุ่ม จากที่ทำงานยายพรไปก็ขับรถประมาณ 10 นาทีพี่น้องก็ฮอดบ้าน ก็บ่ไกล แต่ว่าที่ทำงานมันหั้นอยู่ในป่าพี่น้องเอ้ย นั่งรถเมล์บ่ได้ นั่งรถเมล์กะป้ายรถเมล์จากปากทางเข้าไปที่ทำงานก็ประมาณ 4 กิโลแหมจ้ะ ย่างบ่ไหวเด้อ เนี่ย มันก็เลยคนมาทำงานแถวนี้ต้องมีรถนะพี่น้อง ยายพรก็บ่มีใบขับขี่ดอกจ้ะแต่ว่าแฟนมาส่ง แฟนมาส่งมารับ คันแฟนมาส่งมารับบ่ได้ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัด <laughs> ที่ทำงานมันจากบ้านมาน่ะมันมีรถเมล์แต่ว่าเข้าซอยนี่มันไกลเราต้องย่างเป็น3-4 กิโลแหมจ้ะ ข้างๆนี่ก็ปลูกหญ้าเด้พี่น้องประมาณเดือน2เดือนก็ตัดแล้วเห็นบ่น่ะขาวๆอ่ะ คือเขาเจ้าเอามาเก็บ ตัดแล้วก็มาพันเก็บเป็นก้อนๆไว้ให้สัตว์กินหน้าหนาวจ้ะ ไว้ให้ม้าให้งัวเขาเจ้ากินหน้าหนาว สวยงามค่ะพี่น้องค่ะอยากให้พี่น้องมาเห็นนำกันเนาะ สวยจริงๆนะบรรยากาศนี่แบบ สวยงาม ข้างๆนี่เขาก็ปลูกข้าวพี่น้องวันปีนี้ฝนดีนะ ปลูกข้าวปลูกหญ้าเอาหญ้าขึ้นเขาก็จะปลูกถั่วปลูกอะไรของเขาผลัดเปลี่ยนไปอ่ะพืชระยะสั้นอ่ะ นี่จ้ะ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้องเอ้ยสวยอีหลีมันสวยอีเหล่นเด้ ก็เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งนำกันนี่นะจ้ะ ถ้าช่วงนี้จะไม่คิดถึงเมืองไทยนะคะถ้าแบบหน้าหนาวอ่ะ ถ้าหน้าหนาวนี่โอ้ยหิมะตก หนาวมืด ตลอดเวลาเนี่ยก็คือเป็น sick home <laughs> คิดฮอดบ้านค่ะพี่น้องคิดถึงเมืองไทย วันละ3เวลาเลย อันนี้ก็จะใกล้จะถึงบ้านยายพรแล้วนะคะ เข้าเมืองแล้วค่ะพักอยู่ในเมืองแต่ว่าทำงานอยู่นอกเมืองค่ะ บางคนบ้านเขาอยู่นอกเมืองแต่เขาทำงานในเมือง นะ อันนี้จะเข้าในเมืองนะคะเป็นอำเภอค่ะพี่น้องก็เป็นอำเภอเล็กๆไม่ใหญ่หรอกค่ะ แต่ก็ไม่ไกลสต็อกโฮล์มนะคะไม่ไกลเมืองหลวงใกล้ๆสนามบินค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ